สวัสดีค่ะ ยายจะมารูดใบผักหวานค่ะ ต้นเนี้ย ผักหวานต้นมันโตแล้ว ต้นเดียวนี้ก็ได้เป็นหม้อแล้วเนาะรูดเลยเนี่ย เรารูดแล้วก็ เดี๋ยวเขาก็แตกให้เราค่ะ รูดเลยแล้วเขาก็แตกให้เราเนาะเสร็จแล้วค่ะ ต้นนี้ ยังไม่เสร็จดีนะคะ เนี่ย ยังสูงยังที่สูงก็จะให้ตาเขามานั่น เดี๋ยว ยายเอาต้นนี้ต่อ <laughs> ต้นต่ำ เดี๋ยวนั่นต้นต่ำต่อค่ะ เดี๋ยววางกล้องก่อน <laughs> เดี๋ยวรูดต้นต่ำต่อ รูดง่าย เดี๋ยวเขาก็ออกยอดให้เราแล้วก็ได้ขาย ขายได้ ผักหวานก็ขายได้ ขายได้ทุกอย่างนั่นแหละรูดง่าย รูดย้อนไปเลย ค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะที่กดติดตามให้ยายกับตาค่ะ